ประจำรัฐของกาตาร์นะครับเขาเชื่อว่านะครับคนไทยนะครับจะได้รับการปล่อยตัวเป็นกลุ่มแรก ซึ่งฟังดูแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวด้วยว่า
โอ้ยเสียงดัง
ทั้งสามประเทศที่ได้ไปหารือเป็นประเทศที่มีความสำคัญในการเจรจากับกลุ่มฮามาส
อ่ะของป้าข้าวต้มกระดูกหมู
เออ
และปาเลสไตน์
ตาอยากรู้อยากรู้
โดยหากมีความจำเป็นต้องเจรจากับประเทศ
ฮะ
ไอ้บ้านน่ะทำยังไงลูก
อื่นๆเพื่อให้ประชาชนชาวไทย
บ้านไหน
ที่ถูกควบคุมตัว
ที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ได้รับการช่วยเหลือ
เขาจะไล่ทีไม่ใช่เหรอ
ก็จะเดินทางไปหารือด้วยเช่นกัน
ใครจะไล่
ส่วนผลกระทบด้านการส่งออกนายภูมิธรรมเว
ไอ้จดหมายมันมานี่
จดหมายอะไรอ่ะ
ชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
ไม่ใช่จะบอกให้ตารู้นะตาจะได้เตรียมตัวลูก
สถานการณ์ขณะนี้ยังไม่มี
จดหมายอะไรวะ
เออ
ผลต่อการส่งออกของไทย
ไม่รู้ว่าไอ้ยุ้ยมันรู้ไม่ได้บอกอะ
แต่ได้สั่งการให้พาณิชย์ในแต่ละประเทศ ติดตามสถานการณ์และเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นทุกรูปแบบ
อ่ะ เอาเปล่า
เรายังเชื่อว่า
กินอะไรของมึงเนี่ย
ขณะนี้ยังไม่ได้ขยาย
เอามาจากไหน
ขั้นที่เป็นการหาสันติภาพและพยายามเจรจาต่อรองกันประเทศสุดสำคัญที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยเราก็วางตัวเป็นกลางตอนนี้เราเข้าสู่สถานการณ์เรากำลังปรับกระบวนภายในของเราทั้งหมดให้พร้อมรับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
เอ่อจ่ายตังค์เขาเปล่า เอาตังค์จากไหนมาจ่าย
อย่างไรก็ตามในวันที่
ป้าไปจับดู
10 พฤศจิกายนนี้ จะประชุมร่วมกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินสถานการณ์การค้าและการส่งออกในภาพรวมอีกครั้ง คาดว่าจะเห็นความชัดเจนของตัวเลขการส่งออกในปี
โอ้โห
รวมทั้งการประเมินสถานการณ์ในปีหน้าได้
เด็กๆไปไหนหมดอ่ะ
ไปบางโพ
ไปเมื่อไหร่
นี่ไงพี่ยังไลน์ไปไปเมื่อกี้นี่เอง
อ้าวเหรอ
คือหาบัตรประชาชนให้หมวยก็ยังบอกว่าให้ส่งไลน์ไปทะเบียนบ้าน เดี๋ยวมันจะไปหาเอกสารเอง
โห ดูห้องโคตรสกปรกเลย
กูรื้อของเพื่อที่จะหาบัตรประชาชนในเหมย เจอละ เดี๋ยวไปนี่